ช่วยแนะนำตัวนิดหนึ่งอะค่ะคุณพี่คะ
ค่ะก็ชื่อธนพรวิจันทร์นะคะก็เป็นประธานสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างแล้วก็เป็นผู้ประสานงานของเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
ทำงานมานานเท่าไรแล้วอะคะ
เอ่อทำงานเอ่อที่โรงงานนี้มาทั้งหมด ยี่สิบแปด ปีกว่าๆเนาะเกือบ ยี่สิบเก้า ปีแล้วอะค่ะ
ก็คือส่งประกันสังคมมาตั้งแต่แรกเลยไหม
ใช่ค่ะทำงานมาส่งประกันสังคมมาตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่ยังไม่มีกรณีว่างงานนะคะยังมีไม่ถึงเจ็ดกรณีนะคะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เหมือนเดิม
ใช่ค่ะยังเป็นมา
ยังคงเป็นอยู่
ยังคงเป็นอยู่นะคะ
โควิดรอบที่แล้วเป็นยังไงบ้าง เราได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
คือโควิดรอบที่แล้วอะเนาะเอ่อ คือมันเป็นที่แบบคือมันก็เหมือนกับนายจ้างก็ปรับตัวยังไม่ทันเนาะหลายๆเรื่องแล้วก็เอ่อแรงงานเนี่ยก็ได้รับผลกระทบคือส่วนใหญ่คราวที่แล้วเนี่ยก็คือว่าเราอาจจะถูกเลิกจ้างกันค่อนข้างเยอะนายจ้างปิดกิจการไปเยอะเนาะแล้วเราก็ตกงานกัน ตกงานเนี่ยเรากลับเหมือนเรากลับไปชนบทไงกลับไปอยู่บ้านใช่ไหมเพื่อที่เราอาจจะกลับไปใช้ทรัพยากรในชุมชนเรา ทำเกษตรทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรากลับไปแล้วเนี่ย ตอนนี้โครงการของรัฐเนี่ยหลายโครงการก็เข้าไปไปในชุมชนเราเหมือนกันในการที่จะไปแย่งชิงแหล่งน้ำเนาะพอภาคอุตสาหกรรมเข้าไปอะไรพวกเหล่านี้ เรื่องของแล้งบ้างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยสภาพภูมิอากาศสิ่งแวดล้อมที่มันมีผลกระทบเนี่ยมันก็ มันก็ไม่สามารถที่จะกลับไปทำให้เหมือนที่เราตั้งหวังไว้เราหนีออกจากเราถูกกระทำจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วเราจะกลับไปบ้านมันก็ไม่สามารถที่จะประกอบทำมาอาชีพอะไรได้อย่างเงี้ย
ก็คือในตอนเนี้ยโดย โดยส่วนตัวของคุณพี่ก็คือ อ่า หยุด จะ
คือเราถูกนายจ้างเลิกจ้างอ่าถูกนายจ้างเลิกจ้างไปแล้วเราก็ไม่มีงานทำตอนนี้ถูกไหมคะแล้วจะไปหางานทำที่ไหนล่ะตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ด้วยถูกไหมคะแต่ว่านายจ้างเอ่อที่เลิกจ้างพี่เนี่ยก็คือว่า
ถูกถูกเลิกจ้างไปแล้ว อืม
มันก็อยู่พี่ก็สู้อยู่ในกระบวนการของศาลแรงงานอยู่ศาลแรงงานเนื่องจากว่าเขาเราฟ้องเรื่องการเลิกจ้างไม่ทำเพราะว่าเขาอ้างโควิดกับพี่คนเดียวเนาะในโรงงานเนี่ย
อืม
และพี่เป็นผู้นำเป็นประธานสหภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้มันก็อาจจะเป็นมีอะไรมันมีความสลับซับซ้อนในการจ้างอาจจะหวังผลประโยชน์อย่างเงินและเอาเหตุโควิดมาเข้ามาในการที่จะ
อันนั้น อ๋อ
อ้างว่ามันมีการเพราะเหตุโควิดนะเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะมาละเมิดสิทธิผู้นำแรงงานนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่โดยรวมก็คือเหตุผลที่เราหลุดออกจากการทำงานมาก็คือโควิด เขาให้เหตุผลว่าคือโควิด
เขาเขาคือในหนังสือเลิกจ้างโควิดแต่แต่จริงๆอ่ะโรงงานพี่เนี่ยเขาย้ายสถานประกอบการนะที่มันมีสถานการณ์มันเยอะคือว่า เขาย้ายสถานประกอบการจากสระบุรีมารังสิตแล้วก็ใช้กฎหมายพี่เนี่ย มีหนังสือแจ้งความประสงค์ว่าจะย้ายตาม
อืม
เสร็จปุ๊บนายจ้างก็มีคำสั่งให้เราเนี่ยไปรายงานตัวตามวันที่เราแจ้งพอถึงวันเขาก็มีหนังสือมาว่าห้ามเข้าไปห้ามไปรายงานตัว
อือฮึ
ให้พี่เนี่ย ไปอยู่ที่โรงงานเก่ากับรปภสองคนแล้วก็เอากล้องวงจรปิดไปติดตั้งเฝ้าดูพี่อะไรพวกเหล่านี้มันก็เป็นการกดดันอะไรที่หลายเรื่องอยู่พอสมควรแล้วก็
อืม
พอมาประจวบเหมาะก็ ก็คือมีมาตรการกดดันที่หลายอย่างแต่ว่ามาประจวบเหมาะตอนโควิดพอดีก็เลยเอาโควิดมาอ้างแล้วก็เลิกจ้างพี่
อ๋อ ตอนนี้ก็คือถูกเลิกจ้างไปแล้ว แล้วก็
ใช่
อ่า ความเดือดร้อนในรอบนี้ล่ะคะ
เอ่อความเดือดร้อนในรอบนี้เนื่องจากว่าช่วงช่วงปลายปีเนี่ยเหมือนสถานประกอบการหรือว่าโรงแรมหรืออะไรพวกเหล่านี้มันเริ่มจะดีขึ้นเนาะหรือว่าอุตสาหกรรมบางตัวมันก็เริ่มจะดีขึ้นเริ่มจะกลับเข้าทยอยกลับเข้าไปทำงานแต่พอมาเจอแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งกลับเข้ามาเหมือนเดิมอีก แล้วมันจะเติมหมายถึงว่าคนที่อยู่ข้างในอยู่แล้วก็ถูกผลักออกมาเลิกจ้างมาอยู่ข้างนอกถูกไหมคะอันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วลูกหลานพวกเราอ่ะ <laughs> ที่เรียนจบก็ไม่มีงานทำอ่ะ คือตอนนี้ทุกคนไปกองอยู่ในบ้านอ่ะอยู่ในชุมชนอ่ะ
ค่ะ
แล้วมาตรการของรัฐที่จะดูแลเยียวยาหรือว่าโครงการที่จะไปรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดอาชีพการกระจายอำนาจเข้าไปสู่ชุมชนให้ชุมชนจัดการตนเองว่าเขาจะอยู่ยังไงเพราะโควิดเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่า คำสั่งจากส่วนกลางอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วมันต้องไปดูบริบทพื้นที่ว่า พื้นที่เขาต้องการที่จะดูแลชีวิตพวกเขายังไงทำไงเขาจะอยู่ทางเลือกทางรอดของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องตัดสินใจเองในชุมชนของเขาเพราะว่าพื้นที่ทางกายภาพในชุมชนมันก็มีความต่างเนาะอะไรพวกเหล่านี้
ก็ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ได้ ไม่ได้หางานใหม่หรือว่ายังไง
มันหาไม่ได้อะค่ะมันไม่มีงานทำอะค่ะจะไปเราไปสมัครงานไม่ได้อยู่แล้ว
ด้วยอายุด้วย
ตอนนี้ ด้วยอายุด้วย แล้วก็ด้วยโควิดด้วยถูกไหมธุรกิจมันไปไม่ได้และอาชีพที่ในโรงงานเนี่ย มันเริ่มไม่มีแล้วไงมันจะใช้ เอ ไอ เข้ามาแทนคนเยอะใช่ไหมคนงานก็ยิ่งจะถูกผลักออกมาถูกผลักออกมาอันนี้พี่ถึงบอกว่า มาตรการของรัฐที่สำคัญก็คือเรื่อง สร้างอาชีพให้กับประชาชนเนี่ยอาชีพใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นในยุค New Normal เรื่องของหลังโควิดหรือว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ อืม
แต่ว่ารัฐยังไม่มีอะไรนะตอนนี้กระทรวงแรงงานก็ไม่มีนโยบายอะไร
โดยส่วนตัวอะค่ะ จากคราวที่แล้วเนี่ย มัน อ่า โควิดรอบที่แล้วที่มันส่งผลกระทบกับเราเนี่ย มันทำให้เราเกิดภาระหนี้สินอะไรขึ้นบ้างไหมคะพี่?
คือแน่นอนอะค่ะโดนนะสำหรับคนที่มีหนี้สินอย่างเราเนี่ยก็คือว่าอาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะแยะมากมายเนาะเราเป็นหนี้ในระบบหนี้สหกรณ์หนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะไอ้นั่นไปได้ใช่ไหม
แต่ก็ยังคง พอชำระได้อยู่
เราก็สามารถผ่อนผันได้ใช่ไหมคะ
อะฮะ
แต่เพื่อนเราอะที่เขาเคยวางอนาคตไว้ว่าเขาจะต้องเกษียณหกสิบไง แต่ตอนนี้อีกสิบปีเขาเกษียณเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะส่งบ้านหมดเขาจะผ่อนหนี้อะไรทุกอย่างหมดแล้วเขาจะเอาเงินเกษียณเนี่ยไปทำอาชีพเล็กๆอะไรของเขาอะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันไม่ใช่แล้วตอนนี้มันพังไปหมดเลยมันไม่
เปลี่ยนไปหมดแล้ว
คือมันไม่มันไม่มีเหมือนที่เราคิดว่าหนี้ก็ไม่รู้จะไปใช้ยังไงงานไม่มีทำเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้มันก็ไม่มีไงเออนี่ก็คือ แล้วก็เอ่อหนี้นอกระบบอีกหนี้นอกระบบอีกโอ้โหตอนนี้ มันไม่ใช่ดอกเบี้ยเหมือนหนี้ธนาคารใช่ไหมคือทุกคนมันไม่มีทางออกมันก็ต้องเป็นหนี้อ่ะ
ค่ะ
ทั้งในระบบทั้งนอกระบบอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วในส่วนของเงินช่วยเหลือเยียวยา อย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเราถึงเรียก อ่า ข้อเรียกร้องของเราคือทำไมถึงให้เขาเยียวยาเท่าเดิมเหมือนรอบที่แล้ว
คือเราคิดว่าเราไปดูจากงบประมาณเนาะถ้ารัฐบาลเนี่ย เอ่อ งด งดงบซื้องบประมาณนะพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะกระทรวงกลาโหมเนี่ยงบประมาณค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงเยียวยาเนี่ยเราไม่ต้องซื้อได้ไหมเราไม่ต้องจัดสรรงบประมาณให้กับกระทรวงกลาโหมเยอะได้ไหมถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะคะมันสามารถทำได้เรามีข้อมูลว่าถ้าเราจะบอกว่า เรื่องรัฐสวัสดิการทั่วหน้าเรื่องเงินเยียวยาทั่วหน้าเนี่ยมันมันสามารถที่จะใช้ได้ถ้าสมมุติอ่าแต่ว่า
หมายถึงว่าเอาตรงนั้นมาช่วยประชาชนในช่วงนี้ก่อน
อ่ามาช่วยก่อนถูกไหมล่ะอ่ามาช่วยก่อนอะไรอย่างเงี้ยอะไร
ก็เลย ข้อ ก็เลยเป็นข้อเสนอ ห้าพัน
ใช่
แต่แล้วในมองในมุมของ สามพันห้า สอง เดือนที่เขา อ่า
อ่าแถลงออกมา
ทพูด อ่า ใช่ค่ะ มีความรู้สึกยังไงในส่วนนี้ คิดว่ามันจะช่วยได้เยอะไหม
คือมัน
ช่วยได้ไหม?
ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้เฉพาะกลุ่มไงแต่ไม่ไม่ทั่วหน้าแต่ต้องยอมรับว่ารัฐบาลยอมรับไหมล่ะว่าประชาชนเนี่ยเขาเดือดร้อนทั่วหน้า และพวกเราที่ค่าจ้างเนี่ยก็คือค่าจ้างขั้นต่ำนะเราไม่ได้ว่าค่าจ้างแบบอะไรมากมายถูกไหมค่าจ้างขั้นต่ำถ้าหากวันหยุดออกเนี่ยเราไม่ถึงเก้าพันนะเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมาลดเวลาทำงานเราอีกมามีวันหยุดมีอะไรอย่างเงี้ยเงินเรามันไม่ได้อะไม่มันไม่
ลดลงไปเรื่อย ๆ ตาม ร ตามการทำงาน
ใช่ใช่มันก็ลดลงไปเรื่อยๆมันก็เป็นภาระไงมันไม่มีทางออกอ่ะคุณภาพชีวิตอ่ะลูกหลานเราล่ะการศึกษาก็ยังไม่ฟรีอะไรก็ไม่คือมันเป็นภาระหมดอ่ะตอนเนี้ย ประชาชนก็ไม่รู้จะมีทางออกยังไงละอืมก็ต้องหวังพึ่งรัฐบาลนั่นแหละอืม
มองยังไงคะ ถ้าแบบว่าในส่วนของข้อเรียกร้องของกลุ่มคนมาตรา สามสาม ที่มันค่อนไปทางไม่ได้ อย่างเงี้ย
อืม
มันมี อาจจะมีผลเป็นจริงขึ้นมา อย่างเงี้ย พี่มองว่ายังไง ก แบบ จะมีการเรียกร้องอะไรให้ ให้กลุ่มคนมาตรา สามสาม หรือเปล่า?
คือ คือมันต้องเป็นแนวนโยบายของรัฐอะเนาะรัฐต้องมาถามเราก่อนว่าถูกไหมผู้ประกันตนเนี่ย เรามีบอร์ดประกันสังคมถูกไหมอ่าเรามีบอร์ดประกันสังคมแต่ว่าเราจะต้องมีอาจจะมีเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยนว่าถ้ารัฐบาลจะเอา เยียวยาพวกเราอย่างเงี้ยมันต้องมีมาเราต้องมีความต้องการอะไรถูกไหมเราต้องการอะไรสมมุติว่าเงินประกันสังคมเนี่ยมันวางไว้อยู่แล้วเจ็ดกรณีถูกไหมว่ามันใช้ตามตามระยะเวลาตามเงื่อนไขอะไรของเขาอยู่แล้วแต่รัฐเนี่ยก็มองเห็นเงินส่วนนี้ก็เอาเลยเอาเอาเงินส่วนนี้มาเยียวยาแล้วก็บอกว่าเขาเยียวยาแล้วแต่จริงมันไม่ใช่มันเป็นเงินของ ของผู้ประกันตนเองที่เขาส่งแล้วก็ จริงๆเราอยากให้รัฐบาลเนี่ยประกาศอะไรออกมาเนี่ยคืออย่าให้มันมีความเหลื่อมล้ำอะประเทศนี้มันเหลื่อมล้ำเยอะพอสมควรแล้วเวลามาตรการอะไรก็คืออย่าให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำทุกคนต้องเสมอหน้าทั่วหน้ากันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออยากให้ อยากให้ อ่า ผู้ประกันตนเป็นหนึ่งในประชาชนที่ควรจะได้รับเงินเยียวยาเช่นเดียวกับ
ใช่ค่ะผู้ประกันตนตามมาตราสามสามเนี่ยต้องได้รับด้วยค่ะ
ก็คือ ก็คือถ้าไม่มองถึงยอดเงิน ก็คือยังไง ๆ ก็ควรจะได้รับ อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
คือจริงๆถ้าไปดูจริงๆยอดเงินมันสามารถทำได้อยู่แล้วอ่ามันหาได้ทำได้อยู่แล้วอยากให้รัฐบาลแจ้งคือรัฐบาลนายกต้องแถลงออกมาเลยว่าที่มันไม่ได้เพราะอะไรประชาชนเขาจะได้รู้คุณเอางบประมาณมาดูซิ งบกระทรวงต่างๆมีเท่าไหร่ตอนนี้ที่มันไม่จำเป็นเราออกมาเพื่อที่เราเนี่ย จะได้อะไรจะได้เห็นไงประชาชนจะได้เห็นคือมันมีเหตุมีผลถูกไหมทุกคนยอมรับได้ภายใต้เหตุผลของมันมันไม่ใช่บอกว่าเออ เราอยากได้แล้วกำปั้นทุบดินหรือเราอยากได้โดยไม่มีเหตุผลแต่เรามีข้อมูลที่จะพร้อมคุยกับรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่คุยไงก็ออกมาตรการอย่างเดียว
วันนี้ก็เลยเป็นทางทำให้มายื่นหนังสือ
ใช่ใช่จริงๆเราเราแถลงข่าวไปแล้วเราก็คิดว่าวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยจะเอาข้อเรียกร้องของเราไปคุยใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอาข้อเรียกร้องกลับไปคุยแล้วก็ออกมาตรการออกมาอย่างเงี้ยอืม
วันนี้ก็เลยแบบยังไงยังไงก็ต้องมายื่นให้ได้เพราะว่าจะเคาะกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือยื่นยื่นอยู่เรื่อยๆอ่ะสองสามเดือนเนี่ยอะไรนะจนกว่าจะได้อ่ะเพราะบางครั้งยังประกาศย้อนหลังได้เลยถูกไหมรอบที่แล้วถูกไหมใครไม่ได้ก็ย้อนหลังให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำได้หมดแหละถ้ารัฐบาลจริงใจจะทำถูกไหมคะแต่วันนี้คำถามว่าคุณจริงใจจะทำหรือเปล่ากับประชาชนหรือเปล่าฟังเสียงเขาหรือเปล่าแค่นี้ถ้าฟังเสียงมันเกิดการพูดคุยกันอยู่แล้ว แต่นี่คุณไม่จริงใจไงอืม
ตอนนี้ก็คือแบบยังไงแต่อยากจะขอให้พิจารณาในส่วนนี้
ใช่คือต้องพิจารณามันต้องทั่วหน้าถูกไหมแล้วเอาบอกว่าถ้าจ่ายเราห้าพัน สามเดือนเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่เราจะเอาเงินมาจากไหน คุณแถลงมาแต่ไม่ใช่มันเรามีมาตรการนู่นนี่นั่นโอ้โหเหมือนดีหมดทุกอย่างไม่ถามเราเลยว่าเออมาตรการมันถึงใครยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
มองว่าก็คือถ้าอย่างนั้นน่ะก็คือในส่วนของประกันสังคมเนี่ยก็คือควรที่จะได้รับเงินส่วนที่จะได้จากประกันสังคมหนึ่งส่วนละแล้วก็เงินที่รัฐจะเยียวยาอีกแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้พี่ไม่ คือ อย่าไปแตะเงินของประกันสังคมเพราะมันใช้ตามกลไกของมันอยู่แล้วถ้ามีมาตรการเยียวยาก็เงินภาษีรัฐบาลนี่แหละเราใช้กันทั่วหน้าใช้กันกลุ่มเดียวไปเลยอ่า
อือฮึ อ๋อ อะฮะ ก็คือในส่วนของประกันสังคมก็ปล่อยเป็นของประกันสังคมไป
ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ส่วนนี้ก็คืออ่าโดยทั่วไปก็คืออยากให้มองคนประกันสังคมมาตราสามสิบสามเป็นประชาชน
ใช่ค่ะ
ทั่วไปเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ